เมืองไทยสวัสดีตอนเจ้า สปปลาวสบายดี ไชน่า นี่ห่าว อเมริกา Good morning ก็ขอสวัสดีกับ ท่านที่เปิดดูช่องนี้ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ เอา ไก่ผัดพริกนะครับ ทำกินมื้อเจ้า ก็ลวด เลยเอา ถ่ายทำคลิป ให้ดูกันด้วยนะครับเนาะ จะพยายามใจเวลา มาคือมันเมินล่ำไปนะครับ อย่างว่านะผมมี ทีมงานมีลูกมือกะ เนี่ยบอกให้ตัน ไปกาดมาเจ้านี่ก็ได้ไก่มาจะมาทำ ไก่ผัดพริก เอา ทำคลิป แล้วก็ เอามาเป็นกับข้าวมีเจ้าด้วย หลายท่านก็คงจะ ง่วนอยู่กันกับการดูข่าวเนาะเกี่ยวกับ แผ่นดินไหวนะครับ ไทยก็ เสียหายนักเหมือนกัน เอาเป็นว่าเอาพัก พักเรื่อง ที่มันนักนัก สมองจำลำ อันนี้มาทำกับข้าว ไก่ผัดพริกนะครับ ก็จะทำกินมื้อเจ้า ลวด ลวดเลยเอา ถ่ายทำเป็นคลิปด้วย ถ้าว่า แฟนแฟน แฟนคลับ เอฟ ซี นะอยาก กินอะไรยังนะครับอยากให้ ทำกับข้าวเกี่ยวกับอะไรยัง ก็ แจ้งมาได้นะครับเนาะ พอลำพัง ทำเองก็ยัง ทำเองกินเองนี่ก็ยังนึกออก จะกินอย่างแต่ละวัน นะครับ ไม่ได้ แฟนคลับ เอฟ ซี แจ้งมาของ ก็จะได้หูเนาะ ครับ จะทำแบบ ง่ายๆนะครับนะ ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นเชือกเป็นอย่างนะครับ อาศัยคือคัดลักกันสมัยยำหนึ่ง ช่วย ง่ายช่วยหาช่วยยาก ยากอาหาร จำเอาของ ช่วยต้น เลยจำมา จะทำทำนี่จะทำแก้ แก้ง่อมแก้เหงาเนอะนะครับ ไม่ได้คิดว่ามันจะ มาได้เงินได้ทองร่ำรวยอย่างสักคนอ่ะได้ง่อมแก้เหงาเพราะว่าถึงไว้ละ อยู่บ้านบ่ได้ก็ง่อมเหงา ก็เผ็ดก็ไปนัก เอา บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆมันบ่ใช่คือตายตัวนะครับ ว่าถ้าชอบเผ็ด กินเผ็ดก็ใส่นักได้ บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆเอา จะกินอย่างก็คำนึงถึงสุขภาพด้วยเนาะ ยิ่งถึงถึงไว้นะครับ ถึงไว้นี่ ต้องระมัดระวังสุขภาพ บอกนะครับเนี่ยเอาอย่างเป็นอย่างไกลนี่ซึ่งบอก เรียกว่าชี้นำ ต่อไปก็เรียกว่าชี้นำ จะมี ผู้ติดตาม หลายๆท่านนะครับ ว่าเอ้าเปลี่ยนใจ เตาไฟเตาฟืนอมดิกะ แค่เตาแก๊สจะผ่านบุ้ม <laughs> นะ บางคนบางท่านก็ เอาเอาน้ำตาลเนาะเนี่ยกับข้าวใส่น้ำตาลตัว แต่ผมนี่ผมบูติดๆผมซึ่งใส่เนอะน้ำตาลนะ หลีกเลี่ยงเบาหวาน ไม่กิน ไม่กินผงชูรสเอาน้ำตาลมาแทน สุดท้ายมันก็ มันเข้ามันเข้ากับมีสิทธิ์เป็นเบาหวานได้ นะครับ <coughs> บางท่านก็จะใส่ ผงปรุงรส เนาะ ก็อย่างว่านานาจิตต่างใจไปใจมันเขาบอกว่า จิตไผใจมัน ใครจะกินก็ได้ก็แล้วแต่ใครแต่ที่ลืมอะไรก็คือ ลืมยังก็จะระมัดระวังสุขภาพ นึกถึงสุขภาพตัว เดี๋ยวเราจะเข้าตำรา เป็นว่านะถ้า ตัวใจปากมันจะลำบากต้อง ตัวใจปากลำบากต้องใส่เนาะ ผมนี่ผมผมทำกับข้าวผมจะเอา อ่อนไว้ก่อนนะผมจะมารสจัดเนอะ คนไหนมากินตัวเอามันจืดเอา จะซับพริกก็จะเติม น้ำปูน้ำปลาก็ว่ากันไปนะครับ นะ มันก็มีอย่างละเอียดนะครับ ไก่ผัดพริก ข้าวสวยก็ได้ ครับข้าวนึ่งก็ได้ แต่ สูงไว้นี่ข้าวนึ่งเนอะ กินนักก็ไม่ดีเนอะ น้ำค่าน้ำตาลในข้าวนึ่งมันสูงนะครับ เนาะ ก็คงจะ ทำให้ดี ดูกันละเอียดนะมันมีอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวก็ เขาตีเขาตั้งก็ตักใส่ถ้วยใส่จาน กินนะนะ ถ้าตั้ง ตุพระเป็นว่าฉัน เจ้าบ้านว่ากิน เนาะ นะละเอียดนะครับเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอทุกท่านอยู่ดีมีสุขมีกินมีใจอย่าเจ็บอย่าจนทั่วหน้าทุกคนสวัสดีครับ